ช่างก็สังเกตเห็นนะครับ ดู หนูมาทำรังอ่ะ คือแบบรถจอดอ่ะ ทุกคน นี่ครับ วันนี้เราก็มาทำ เปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำใหม่ อันนี้น้ำยาแล้วนะครับ ช่าง
ผู้ตัวลายครับ
นี่ใช้ของดีซะด้วย นี่ครับก็รถสกปรกมาก เดี๋ยวค่อยเอาไปล้างนะ
วันไหนถ่ายรถให้ได้เนี่ย ไหนถ่ายรถให้ได้เนี่ย
มันไหลแล้ววะ
เพื่อน
นี่ครับค่อยๆไหลครับค่อยๆไหล
แล้วนั่งคนหลัง
นี่
ไม่เป็นไรนั่งไม่ได้
มีอะไรอันนี้แหละพี่นะสบายกว่าเปื้อน
อ๋อพี่นั่งอย่างนี้เหรอนั่งหน้าทิ่มเลยนะไอ้เหี้ย
<laughs>
มันก็วางข้างล่างให้เขาไอ้ชิบหาย ก็พี่นั่งขวางอ่ะไอ้เหี้ยผมไหมล่ะ
นี่ครับ
กูบอกพี่ครับฝากให้พี่เขาหน่อยเป็นไรครับ
ก็รถก็ไม่ค่อยได้ล้างนะครับทุกคน เดี๋ยวเอาไปล้าง เดี๋ยวไปล้าง
นี่ก่อนคุยเรื่องก่อน
นี่ก็ลอก
อะไรวะกูคุยกับมึงนะ
อันนี้เป็นสติ๊กเกอร์นะ เป็นสติ๊กเกอร์
ให้คนมาคุยกับกูอีก กูบอกว่าเฮ้ยกระเป๋าไงยังไงวะ บอกไปขับลูกติดอ่ะ
พี่ไม่รู้จัก
อันนี้มันเป็นวิธีแบบ
ลูกกอกกับมึง
ที่ชำนาญการเขาทำกัน
เอาไว้ประมาณนี้นะ
ได้
เดี๋ยวถ้าเกิดมันลงโลไว้เดี๋ยวค่อยเอามาเติม
จัดไป นี่ครับก็มาที่ร้านครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปเรียบร้อย ไหนนี่ เฮ้ย น้ำมันเครื่องเต็มเลยปะเนี่ย ใช่ไหมเธอมาดูดิ
อันนี้
อันนี้เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง อ๋อ นี่ของที่เหลือเหรอ
ไม่อันนี้คือของอีกคันหนึ่งแต่ว่าใช้
อ๋อใช้ตัวนี้นะครับ นี่ใช้ตัวนี้ นี่ แบบน้ำยา แบบเย็นๆเลย นี่
ไอ้หนึ่งมีใครไปไหนพี่ไปส่งผู้โดยสารก่อนกลับมา
อันนี้หรือว่าเป็นคนตั้งสแตนมาทุกคน เนี่ยผมเอามาเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำนะครับ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับของวาโวลีน ส่วนน้ำยาหม้อน้ำเป็นของอันเมื่อกี้แหละ
อันนี้น้ำมันเบรกอ่ะ
อ๋อ นี่น้ำมันเบรกนะครับ นี่เปลี่ยนเพื่อผมทำเต็มระบบอะครับ คือแบบเต็มเครื่องอะแบบ ทำแบบ เขาเรียกว่า บำรุงรักษาเราเพิ่งได้รถมาก็จัดไปทำใหม่หมดเต็มระบบ นี่ น้ำมันเบรกคือจะไล่น้ำมันเบรก ล้างด้วยล้างเบรกไล่น้ำมันเบรกใหม่ข้างหน้าข้างหลังเลยนี่ข้างหลัง อันนี้ เป็น น้ำมันเครื่องนี่น้ำมันเครื่อง นี่น้ำมันเครื่องกับกรอง ที่เปลี่ยนใช้4 ขวด3 ขวดกว่า4 ขวด นี่แบตก็เพิ่งเปลี่ยน เราก็เซอร์วิสข้างในด้วยนะแบบพวกล้างกรองอากาศล้างลิ้นเร่งทำหมดแล้วนะ นี่ไปดูวิธีนี่ อันนี้ก็กำลังล้าง ถอดเบรกมาล้างแล้วก็มาทำความสะอาดใช่ไหมครับช่าง
ใช่ครับ
นี่ครับ ช่างคนนี้มือหนึ่งครับ
อีกมือนึงเจ็บครับ
<laughs> อีกมือหนึ่ง <laughs> นี่ครับเจ็บของจริงนะครับเฮ้ย โอ้ ซัดพันปะ
ได้ถ้าทันนี่
ใช่ไหมซัดพันซัดพันเราจำได้
ช่างมือหนึ่ง มือหนึ่งเจ็บ
อันนี้เรื่องจริงนะอีกมือหนึ่งเจ็บของจริงนะ นี่เราถอดปั๊มออกมาล้างนะครับนี่เป็นปั๊มเดิมติดรถนะ
พี่นิวทารุณช่างมากอะ
<laughs> นี่นะครับ เราก็ คือแบบทำความสะอาดหมดเลยนะเราเพิ่งได้รถมาแล้วก็มาล้างกองอากาศนะกองเป็นกองดีเอ ล้าง quickshifter
แล้ว เอาน็อตเอาน็อตมันมา
ให้มันเนียนขึ้นให้มันแบบ
น็อตมันอะ
ไม่แข็ง
น็อตมันอะทั้งหมดอะ
คือแบบผมไปลองดูแล้วนะเมื่อกี้นิ่มมาก ล้างกรองอากาศ แล้วก็ล้างลิ้นเร่งคือล้างระบบภายในหมดเลยนะเช็คสวิตเลยนะ เดี๋ยวก็มาล้างน้ำล้างเบรก ล้างปั๊มเบรกล้างเบรก อะไรพวกนี้นะนี่อันนี้ก็เพิ่งเติมไปเปลี่ยนไปนะ เป็นน้ำยา เมื่อกี้แหละที่ให้ดูเมื่อกี้นั่นแหละ นี่น้ำยานี้ เติมไปแล้วนะครับนี่น้ำยานี้นี่
เอามาเลย
อันนี้เป็นเบรกเดิมใช่ไหมครับช่างไอ้ผ้าด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โหยังเหลือเยอะเลยนะ
ใช่เหลือเยอะ
นี่ครับ อันนี้คือการล้างนะครับ เนี่ยก็ไม่ได้ถ่ายวิธีให้ทุกคนได้ดูนะคือแบบ อยากมาบอกเฉยๆว่าเนี่ยมา เซอร์วิสนะครับทุกคน นี่แบตก็เพิ่งเปลี่ยนนะนี่แบตก็เพิ่งเปลี่ยน เซอร์วิสใหญ่ไปเลยนะนี่ แล้วรูเราก็ทำกันตอนกลางคืนอะ แบบ มืดตึบอะมืดตึบอะ นี่ติดถนนติดถนน ดูคอท่อดิดูคอท่อรถเราดิ เดี๋ยวเราต้องไปล้าง น้ำมันเครื่องเรา อันนี้มันตั้ง stand อยู่ใช่ไหมครับช่างมันก็เลยดูเต็มแต่ถ้าเราเอา stand ลงมันก็จะลดลงมานะครับ
ใช่ครับ
แล้วเราเปลี่ยนกองด้วยนี่เปลี่ยนกอง อยู่ฝั่งไหน
ยากอะนั่งดี
นี่เราเปลี่ยนกองน้ำมันด้วยนะ เราแบบเซอร์วิสชุดใหญ่ นี่ครับ คือยังมีพอเซอร์วิสเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมันก็ต้องมีของตรงของแต่งอีกนะ ตอนนี้ก็อยู่กันที่ร้านช่างนะครับร้านช่างนะ เดี๋ยว อันนี้คือเราเซอร์วิสตรงนี้ไปเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเราก็ ทำอันนี้เสร็จล้างเสร็จปุ๊บอะไรเดี๋ยวเราก็ประกอบนะครับแล้วเราก็ เดี๋ยวเราต้องล้างก่อนทำความสะอาดก่อนแล้วเราก็ล้าง นี่ทุกคนก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จเลยแล้วกัน แล้วนี่ก็เป็นคนที่นั่งรอหน้าบึ้งเลย หน้าบึ้งเลยครับ คือ รอนานไงก็เลยหน้าบึ้งไง
ออกก่อนส่งงานอะไรประมาณเนี้ย
อันนี้ล้างอีกข้างเสร็จไปแล้วนะครับอันนี้ล้างอีกข้างหนึ่ง นี่ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้เที่ยงคืนแล้วนะครับ
ใกล้เที่ยงคืนแล้วนะ
นั่งทำรถกันนะครับ
เสร็จเบรกเดี๋ยวผมก็จะกลับแล้ว
นะ
ได้
ก็ได้
เอาอะไร
ขอสีเขียว
นี่เหรอ
ใช่
แปลงด้วยไหม
แปลงด้วยแปลงด้วย
ล้างแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวดูล้างเดี๋ยวเสร็จแล้วทุกอย่างเดี๋ยวมาดูกัน ครับสรุปก็ล้างปั๊มกันเสร็จเรียบร้อย กิฟ นี่กิฟเลย คือแบบได้รถมานะครับก็ รถเขาจอดนะครับเขาไม่ค่อยได้ขับก็เลยมาเซอร์วิส ใช่ไหมครับช่างแบบเซอร์วิสหมดเลยเปลี่ยนนี่อันนี้เขาก็เพิ่งเปลี่ยนมานะพวกน้ำยาหม้อน้ำ
ใช่ครับ
ไอ้น้ำมันเครื่องเขาก็เพิ่งเปลี่ยนมานะ ผมโทรไปเช็คที่ศูนย์มาแล้วแต่คือแบบเราสบายใจใช่ไหมครับช่าง
ใช่
สบายใจก็เปลี่ยนไปเลย กิฟเลย กิฟเลย นี่ ขั้นตอนไล่น้ำมันเบรกนะครับ นี่ล้างปั๊มเสร็จเรียบร้อยครับ แล้วเราก็จะมาไล่น้ำมันเบรกด้วยน้ำมันเบรก
แปดหมด
Brembo .5.1 ใช่ไหมครับช่าง
ใช่
เขาเรียกว่ากงรุ่น ไล่ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับทั้งหน้าทั้งหลังเลยเดี๋ยวข้างหลังก็ต้องล้างด้วยแต่ตรงนี้คือทำเสร็จไปแล้วล้างกรองอากาศล้างอะไรตรงนี้ทำหมดเรียบร้อยนะครับล้างลิ้นเร่งเปลี่ยนหัวเทียนด้วย เปลี่ยนหัวเทียน
เด็ก ไม่ไหนวะ
เปลี่ยนหัวเทียนเป็นหัวเทียน NGK คือแบบว่าแอบซิ่งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ้าวแลมโบ้กระปุกไม่ไหน
นี่เราก็เทไปเรียบร้อย เดี๋ยวก็อยู่วิธีการไล่นะครับ
เงียบ
อันนี้ช่างก็ยัง
คนเงียบมากแล้วที่
แข็งแรงไม่ดีนะครับ
วันเนี้ยไม่มีคนเลย
ป่วยอยู่นะครับก็ยังมาทำให้นะครับ
คนที่กลับบ้าน ช่วงนี้
ช่วงนี้
แล้วพวกนี้มีคนแน่
ก็ไล่
ที่เข้าไปเปิดน้ำมันใช่ปะก็ไม่มีคน
โอ้ยใส่กิ๊กอะใส่กิ๊กอะ
ก็มันพยากรณ์อากาศว่า
โอเคเดี๋ยวไล่เสร็จก่อนนะครับทุกคน
เท่าไหร่วันอ่ะ ใช่
ตอนนี้ก็เป็นปั๊มหลังนะครับทุกคน นี่เป็นปั๊มหลังนะครับ ช่างน็อตอย่าลงรูนะครับช่าง
แล้วนึง
<laughs>
แล้วนึงเอาหาอะไรมาเคาะหน่อยดิ เอาไปนะ หาอะไรมาเคาะหน่อย คีมล็อกก็ได้เอาคีมล็อกมา
นี่นะครับ ก็ทำการล้างปั๊มนะครับล้างปั๊ม หลังด้วยนะ นี่ล้าง ข้างหน้าเสร็จไปแล้วนะครับนี่ไล่น้ำมันเบรกเรียบร้อยนะครับ นี่ไล่น้ำมันเบรกเรียบร้อยน้ำมันเบรกก็เติมอยู่ประมาณนี้นะครับ
แบนดิ
เดี๋ยวค่อยไปล้างเอานะพวกนี้
ไม่หิวข้าว หิวอยู่เนี่ย
โอเคเนี่ยก็เบรก ก็โอเคขึ้นนะครับเนี่ยก็โอเคขึ้น
คนข้าวอยู่ดิ เอา เอาละเดี๋ยวสั่งข้าวไหมไม่
ปั๊มหลังนะครับก็ แบบกังๆนะครับ ก็ไม่ได้กังมากหรอกแต่ต้องทำความสะอาดเนาะมันจะได้แบบปลอดภัยปลอดภัยนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวล้างก่อนนะครับ อันนี้ขาจับมัน นี่ครับเริ่มล้างแล้วนะครับ หน้าก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ
เราตรงไหนวะเนี่ย
นี่ล้างเสร็จแล้วนะครับรอนี่ปั๊มล้างเสร็จเรียบร้อย
ไอ้ลงจะลำอย่างเงี้ยกูจะกลับแล้ว
ครับ
แกไปเอารถพี่ สภา
รอซ่อมเอ้ยไม่ใช่รอซ่อม
สำรอง
รอไล่น้ำมันเบรกนะครับอย่างเดียวก็ เดี๋ยวรอล้างตรงนู้นตรงนี้ก็เสร็จแล้ว
ตัวเล็กไง ใช่จะไปส่ง
ช่างก็สังเกตเห็นนะครับดู หนูมาทำรังอ่ะ คือแบบรถจอดอ่ะทุกคน นี่นะครับ อันนี้ไม่ใช่รอยนะมันเป็นแสงไฟนะแสงไฟอย่างเงี้ยแสงไฟ หนูมาทำรังอ่ะเอ้ย งึดอะงึดอะนี่ไล่เสร็จมาแล้วน้ำมันเบรกหน้าหลังล้างเรียบร้อย ครับตอนนี้ก็ทำอะไรเสร็จจะหมดแล้วนะครับนี่ก็ยกถังมาทำความสะอาดเรียบร้อยล้างถังอะไรเรียบร้อยนะครับ ล้างถังมาก่อนแล้ว ล้างกรองล้างอะไรนะ นี่กรอง DNA ติดตรงนี้ด้วย <laughs> สติ๊กเกอร์นู่นถังอยู่นู่นถังอยู่นู่น นี่ครับล้างฉีด ทำความสะอาด เอาแบบว่าล้างแบบเซอร์วิสเต็มระบบแล้วเดี๋ยวพอทางนี้เสร็จเดี๋ยวค่อยไปล้างรถอีกทีนึงนะ นี่คือน้ำมันเครื่อง หรือ นี่กรองน้ำมันเครื่องเก่ายังใสอยู่เลย ยังไม่แบบไม่สกปรกเลยนะ แต่นี่มันมืดไง นี่คือที่เรามาเปลี่ยนนะครับวาบูลีน 10W50 นะครับวาบูลีน BR1 นะครับแล้วก็กรอง นะครับนี่ แล้วก็ นี่นะครับน้ำยาหล่อเย็นครบหมดแล้วล้าง เซอร์วิสชุดใหญ่หมดแล้วเรียบร้อยนะครับ ตั้งอะไรเรียบร้อยแล้ว ทำสะอาดอะไรข้างในเครื่องหมดแล้วเรียบร้อย นี่ครับล้าง quickshift นะครับทำความสะอาด quickshift ทำให้มันดีขึ้น ให้มันนุ่มขึ้น เงาวับ ได้ตั้งโซ่ใหม่ด้วยนะครับ จูนมาค่ำ
ตัวใส่หัวน้องเลยไอ้เหี้ย
จูนมาค่ำอีกแล้ว
ไหน หล่นบึ๊บแล้วมันไม่บึ๊บ
ทำให้เสร็จทีเดียวนะครับ
เนี่ยประเด็นคือจะนอนแล้ว
จับ
ยกขึ้นอีกยกขึ้นอีก
อีเบนเย็ดแม่ ก็ลามี
และแล้วเราก็เซอร์วิสใหญ่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็เจ้าของเก่าเขาบอกว่าเขาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมา แล้วเราก็มาเปลี่ยนเองใหม่ดีกว่านะแต่พอถ่ายน้ำมันเครื่องเก่ามาน้ำมันเขาก็ยังไม่ดำเลยนะแบบยังเป็นน้ำมันเครื่องที่แบบยังดีอยู่นะแต่เราก็สบายใจแล้วก็เปลี่ยนทั้งระบบเลยดีกว่าเสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงพัดลมนะพัดลมมันทำงานอยู่นะนิวกำลังเซตตั้งค่ารถอะไรให้มันใหม่หมดเลยนะทุกอย่างแบบว่า พวกน้ำมันน้ำไม่อะไรอย่างเงี้ยนะตั้งให้มันใหม่โหมดอะไรต่างๆนะให้มันถนัดมือเรานะ เบ็ดเสร็จนะครับจ่ายไปทั้งหมดประมาณ 10,000 กลางๆครับผมก็ รถโดยรวมก็ดีเลยนะคือตอนแรกมามันก็ดีอยู่แล้วนะ ก็มาเซอร์วิสใหญ่ดีกว่านะเพื่อความสบายใจของเราอะเนาะ พอทำเสร็จออกมาปุ๊บโอ้โหรถ ต้องบอกว่าเหมือนคนละคันเลยดีกว่าการขับการเตะ quickshift การเข้าเกียร์อะไรเงี้ยดีขึ้นเยอะเลยนะ ก็โดยรวมก็โอเคเลยครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจคลิปนี้ให้หน่อยนะครับทุกคนคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ